สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ผมมาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของพี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ อ่าพี่ปุ่นมา ดำนาครับท่านผู้ชม ครับอ่าแล้วก็นัดที่ผมมาหาที่นาเนาะครับพี่ปุ่นก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนขยันมากๆครับก็คือทำการเกษตรแล้วก็ อ่า ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับแล้วก็ให้อ่าแฟนไปขายครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนาะครับเดี๋ยวเรามาฟังความฝันโค้งสุดท้ายของพี่ปุ่นด้วยกันเนาะครับพี่ปุ่นบอกว่าฝันแล้วครับท่านผู้ชมพี่ปุ่นกำลังกินข้าวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ กินข้าวอยู่ เดี๋ยวค่อยไปฟังความฝันด้วยกันเนาะครับ สวัสดีครับพี่ปุ่นครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่ปุ่นก็เพิ่งทานข้าวเสร็จเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ดำนาเสร็จหรือยังครับพี่
ดำนายังครับ เป็นนาโยนน่ะเราทำนาโยนแต่ว่า
อ๋อ
อยู่ที่กล้ามันสั้นไปมันแตกดินมันแตกก็เลยไม่ได้โยนเราก็ปักเอาแหละ
ครับ
อ่าแล้วก็ฉีกก็ปักเอา
ก็คือยังเหลืออยู่ยังไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่เสร็จ
ครับครับก็เพิ่งพักเที่ยง
ครับ
ครับ
เที่ยง
อ่าวันนี้ผมก็มาติดตามความฝันของพี่ปุ่นถึงทุ่งนาครับท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่ปุ่นเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ
ครับ
ครับพี่ปุ่นฝันอ่าโค้งสุดท้ายนี้ได้กี่วันแล้วครับพี่
ก็สองวันแล้วนะตัวนี้ฝันสองวันเอาชัดๆสองวันแล้ว
ผ่านผ่านมาได้สองวันแล้ว เป็นฝันที่ชัดเจนที่สุด
ชัดเจนที่สุด
แล้วก็ อ่า คิดว่าตัวเลขน่าจะ
เข้า
เข้า <laughs> ก็คือ
<laughs>
น่าจะมามากที่สุด
ครับ
ครับอ่าท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปแรกของพี่ปุ่นเนาะครับผมก็ลงให้ดูไปแล้วเนาะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ
ครับ
ในงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบแปดครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวให้พี่ปุ่นอ่าเล่าความฝันเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับฝันว่ายังไงบ้างครับพี่
ฝันก็เมียก็ทำกับข้าวนะฝันว่าเมียทำกับข้าวอยู่
ครับ
พอทำกับข้าวเสร็จแกก็ตักป่นไหมตักป่นตักอะไรไว้เสร็จ นี้บอกไม่มีผักเธอไปหาผักหน่อยนะผักก็ปลูกไว้ตรงสระนั่นนะก็ปลูกจริงๆเนี่ยผักตรงสระนะแต่ความฝันก็คือเขาให้ไปหาไอ้เราก็เดินไปหาปุ๊บไปเจอเพื่อนพอดีอ่ะ
อืม
เพื่อนมันมามันมาจากกรุงเทพบอกมาจากกรุงเทพ เฮ้ยไปโกงกันหน่อยก็บอกโอ้ยมานานๆมาเจอที <laughs> เราก็ โอ้ยไม่เป็นไรโอ้แต่เมียไม่ให้มาหาผักเนี่ย
ครับ
จะไปโกงได้ไงบอกฮ่านิดเดียวนะเจอเพื่อนทั้งทีไปโกงไม่ได้เลยบอกเราก็เออเอาเอาตามใจเราตามใจเพื่อนนี่โกงไปโกงมาทีนี้ ดึกทีนี้มันดึกแล้วอ่ะเออมืดแล้วทีนี้เขาก็ส่งกลับมาบ้านใช่ไหมโอ้ยเรากินแค่นี้แล้วพอแล้วดึกแล้วพอดูนาฬิกาไปใช่ไหม
ครับ
นาฬิกามันก็คือหกทุ่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็บอกหกทุ่มแล้วเราก็ พอไปถึงบ้านแต่เราไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องนาฬิกาตอนแรกใช่ไหม พอพอไปนั่นดูบอกว่าเราน่ะผิดศีลแล้ว คิดในใจนะผิดศีลแล้วเนี่ย
ครับ
หนึ่งมุสาเลยมุสาเมียนะโกหกเมียใช่ไหม
ครับ
โกหกเมียผิดศีลข้อที่สี่ และไปกินเหล้าผิดศีลข้อที่ห้า
อืม ครับ
แล้วก็มาหกทุ่มอีก <laughs> อะไรก็บอก เออมาตั้งหกทุ่มอีกแล้วเมียจะเปิดต้อนรับไหมทีนี้พอพอเมียจะเปิดต้อนรับไหม ยายแกเปิดมาก่อนนะยายแกเสียไปแล้วแม่ยายนะ
ครับ
แกเปิดมาก่อนบอก เฮ้ยบอกเลขเนี่ยออกไปแล้วก็บอกเลขเอ้ายายมาพูดเรื่องเลขแต่เราไม่ได้พูดเรื่องเลขเรากำลังตื่นเต้นอยู่กลัวเมียจะด่านะ
ครับ
ยายแกมาเอ้ายายแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วแม่ไม่ได้ไปไหนเลยบอกโอ้ยกูก็อยู่แถวๆวนเวียนอยู่นี่แหละแต่เลขมันออกไปแล้วแล้วเลขเลขเป็นมียังไงบ้างแม่ก็บอกว่ามีศูนย์สี่แหละแต่เอาเป็นว่าแม่จะบอกว่าเลขศูนย์น่ะหนักกว่าเพื่อนอย่างนี้นะ มันจะมีเลขศูนย์งวดนี้
อ๋อ ครับ
บอกมันจริงๆว่า <laughs> เราก็ยังตามเองแม่มันมันจริงๆแล้วแต่เออแต่ฉันก็ยืนยันนะบอกว่ามีเลขศูนย์มันออกไปแล้ว แต่ออกไปแล้วจะออกหรือเปล่างวดนี้นะแต่แกบอกว่าออกไปแล้วอ่ะ
ครับ
ก็เลยบอก เอ้า เราก็ตื่นเต้นอยู่แม่มาบอกเรื่องเลขก็ <laughs> ก็เลยก็ก็ตื่นนะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ไม่เปิดประตูแต่แม่เปิดประตูมาก่อนนี้นะในความฝันนะ
ครับ
ทีนี้ก็ตื่น
ก
ได้แค่นั้นแห็ละ
ก็มีประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับแปลว่าฝันของพี่ปุ่นในโค้งสุดท้ายนี้ก็คืออ่า คนตายบอกเลข
ครับ
ก็คือแม่ยาย
แม่ยาย
ครับเขาบอกว่าเลขออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าจะมาในงวดนี้หรือเปล่า
นานไหนก็แต่แกบอกศูนย์เลยแกเน้นศูนย์
ครับ ก็คือแม่ยายบอกก็คือศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แต่ให้เน้นเลขศูนย์นะ
ครับให้เน้นเลขศูนย์
เขาว่าอย่างนี้
ครับ
อ๋อผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะพี่เนาะ
ครับ เราก็โอ้มาเน้นเลขศูนย์ด้วยนะ <laughs> ไม่เคยได้ยินมาอย่างนี้
ครับ ไอ้แม่ยายของพี่ปุ่นนี่เสียชีวิตไปตอนอายุกี่ปีนะครับพี่
แปดสิบสี่ปี
แปดสิบสี่
ครับ
อ๋อครับครับอ่าท่านผู้ชมครับคือตัวพี่ปุ่นนะครับ อ่าฝันว่าตัวเองเนี่ยไปเก็บผักก็คืออ่าพี่มดก็คือภรรยาของพี่ปุ่นใช้ให้ไปหาผัก
เก็บผัก ครับ หาผัก
ครับแล้วคราวนี้อ่าไปเจอเพื่อน
ใช่
ก็เลยไปกินเหล้ากับเพื่อน
ตลอด
ครับ <laughs> ครับ เออก็คือไปกินเหล้ากับเพื่อนในความฝันครับท่านผู้ชมจนล่วงเลยเวลาไปถึงเที่ยงคืนก็คือหกทุ่ม
เที่ยงคืน ครับ
ครับก็คือได้ดูนาฬิกาหกทุ่มเนาะ
ครับ
ครับคราวนี้กลับมาบ้านครับ ก็ อ่าคิดว่าเมียคงจะไม่เปิดประตูให้ครับพอมาถึงบ้านครับอ่าก็คือ
ใช่
กลายเป็นว่าแม่ยายเปิดประตูออกมา
ใช่แต่คิดเน้นด้วยนะว่าเราผิดศีลน่ะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันมาเน้น
ครับ
ว่าเราผิดศีล
อันนี้ก็คือจะตีตัวเลขแล้ว
ครับเพราะว่าเราผิดศีลข้อสี่เราพูดเลยในใจนะว่า
ครับ
ตายแล้วเราผิดศีลข้อสี่แล้วข้อหนึ่งข้อแรกคือไม่ถึงเรามุสา
ครับ
ผิดศีลข้อสี่สองไปกินเหล้าสุราเนาะ ข้อห้า อืมแล้วก็มาหกทุ่มอย่างนี้นะ
ครับ
มาตรงจังหวะหกทุ่มพอดีอ่ะเป๊ะเลย
ก็ก็คือจะตีตัวเลขเพิ่มเติม
ใช่คือจะเอาตัวนี้แหละเป็นเป็นคือปริศนาไง
ก็ ครับ
ปริศนาเพราะว่าเราไม่เคยฝันว่าจะเป็นตัวเลขแบบนี้นะ
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นธรรมดาธรรมดาใช่ไหมเราไปตีเอาใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็
ครับ
นั่นเป็นตัวเลขคิดเป็นตัวเลขไปเลยอ่ะ
เพิ่ม ครับ
ครับ
เพราะว่าพี่ปุ่นก็เคยบอกประจำว่าบางทีเลขที่พี่ปุ่นเห็นมันไม่ค่อยออก
ไม่ค่อยออก
ครับแล้วก็
มันไม่ค่อยเน้น
ไอ้เลขที่เขาบอกมันก็ไม่ค่อยออก
ใช่
แต่มันจะมาออกตัวที่พี่ปุ่นตีเพิ่มเติม
ปริศนา
ครับพี่ปุ่นก็เลยยึดเอาว่าเลข สี่ห้าหก
ครับ
อ๋อผิดผิดศีลข้อสี่
ครับ
กับข้อห้า
ข้อห้า
แล้วก็เวลา
หกทุ่ม
หกทุ่ม
ครับ
ครับก็เลยเอาว่าสี่ห้าหก
ครับ
กันสี่ห้าเก้า
ครับ
ครับ แต่ว่าเลขของพี่ปุ่นก็จะยึดเอาตัวเลขอ่าศูนย์สี่ด้วยเป็นหลักที่ว่า
ครับ ครับ
คนตาย
บอก
เปิดประตูออกมาบอกเลขก็คือศูนย์สี่
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็ตัวไหนอีกครับพี่ปุ่นลองยกดูครับ
ก็
นี่ก็จะมีอายุของแม่ยายด้วยตอนที่เสียชีวิตเนาะก็คือแปดสิบสี่ปีครับท่านผู้ชมพี่ปุ่นก็เลยเอาศูนย์มาใส่เป็นศูนย์แปดสี่
ครับ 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 ครับ
ครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่าพี่ปุ่นฝันเห็นคนตายครับ
ครับ
ก็คือผีแม่ยาย
ครับ
มาตะโกนบอกเลข
ครับ
ครับ อ่าแล้วก็พี่ปุ่นบอกว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นก็คือศูนย์สาม
ครับ
ที่วงกลมไว้ให้ก็คือเลขที่ อ่า เลขเด่นเลขชัดเจนได้ยินในความฝันศูนย์สี่
นี่ ใช่ อันนี้นี่บอกเลยบอกเลยว่าศูนย์ ศูนย์สี่แต่ว่าแต่แกจะนั้นว่าศูนย์นะ
ครับครับ
นั้นว่าศูนย์ด้วย
แล้วก็ที่เอาขึ้นสี่ห้าหกขึ้นก่อนเพราะว่าพี่ปุ่นบอกว่า ตัวนี้น่าจะมามากกว่า
มันจะมามากกว่าเพราะว่าไอเราเราคิดในใจเลยนะว่า ผิดศีลผิดอะไรนะมันก็เหมือนมันปริศนามาชัดเจนกว่าอย่างนี้นะ
ครับ
ส่วนมากจะจะมาตัวนี้แม่นกว่า
อืม ครับครับขอดูนะครับพี่ปุ่น
ครับ
ก็คือตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมลองแคปหน้าจอเก็บไว้ดูเนาะ ครับ เปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคครับ ก็ตามนี้เลยเนาะพี่ปุ่น
ครับ
ครับ พี่ปุ่นชอบตัวเลขจริงๆก็คือ
สี่ห้าหกกันเหรอ
สี่ห้าหกเป็นเลขสามตัว
ครับ ครับ
ครับที่ผมเขียนขึ้นขึ้นก่อนเนาะ
ครับ
ครับตัวนี้ครับท่านผู้ชม
ส่วนส่วนส่วนทะเบียนรถก็มีนะสี่ห้าหกเหมือนกันนะ แต่มันมีสองที่หลังแค่นั้นเองทะเบียนรถแต่ทีนี้เราไม่ไม่ได้ฝันดึงกับรถใช่ไหม
ครับ
แต่การตีไปปุ๊บมันอ๋อมองมองมองไปเหมือนทะเบียนรถ
ใช่ใช่
<laughs> เออลืมคิดไปว่าคล้ายทะเบียนรถอ่ะ
ทะเบียนรถยนต์ของพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ครับครับ
นู่นอ่ะ สี่ห้าหกสอง <laughs> ก็เลยว่าเออไม่ต้องเอาใส่สองมันเยอะเกินไปอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะว่ามันฝันได้ดีใจความได้ตรงนี้
ครับโอเคครับก็เอาตามที่พี่ปุ่นนะวิเคราะห์ออกมากันแล้วกันเนาะครับถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางความฝันของพี่ปุ่นก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูครับเพื่อมีโชคมีลาภกับพี่ปุ่นครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ขอให้เลขของพี่ปุ่นแตกสามตัวตรงๆเนาะพี่ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอตัวกลับแล้วเนาะพี่
ครับ
ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองครับแล้วก็ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขครับ
ครับ
พบเจอแต่สิ่งดีๆครับพี่ปุ่นครับอวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี หน่อยครับผม
ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงทำสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและก็ร่ำร่ำรวยทุกคนครับสาธุ
สาธุครับขอบคุณครับ